เออเอาดิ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 
เอาเฮ้ยพี่มึงมากูเอาพ่อมึงอ่ะ
เออขอโทษ
อ๋อ แล้วแต่
เฮ้ยเอ็งอย่าไปทำเขาเลยเชื่อข้า
คนโง่ไอ้เหี้ยโง่จัดไอ้สัตว์
ชุบให้ข้าหน่อยได้ปะ
ผมมันก็ได้แค่เป็น
โง่จัดก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่เอกมอไซค์อยู่ไหนวะ
อยู่ที่ผมพี่
เองชุบให้ข้าหน่อยข้าต้องไปทำธุระว่ะ ไอ้หน้าหีเอ้ย
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ข้าด่าแมว เองพาข้าไปปะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปส่งที่โรงเรียนมันอะ
ได้
เฮ้ยทำไมข้าตกอะ เองมีรถแรงๆให้ข้าเอาไปขี่ป่ะรถคันนี้ข้าขอได้ป่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เจ้ามีเงินให้100,000เปล่า
ไม่มี
ไม่มีเองก็เดินนะ
ข้าเดินไม่เป็นข้าขาด้วน เฮ้ยเองอย่ามาทำตัวแบบนี้ดิ
เดินนะครับผมแม่เงินผมให้เดินนะ
เออไม่เป็นไรข้าเดินได้ข้าชอบเดิน ข้าชอบเดินเหมือนกัน
เฮ้ยเป็นไรอะผูกคอตายเลยเหรออุ้ยลำเลย เป็นอะไรอะ
ข้ามลังโบกรถ ข้าให้คนมารับข้าก็ได้ไม่เป็นไร
ให้ข้าไปส่งไหม
ถ้าไม่มีตังค์
ข้าไปส่งฟรี
ไป
ไปที่ไหน
บูรพารัศมิง
สีแดงเหรอ
ใช่
ได้
แต่ข้าไม่ได้อยู่สีแดงว่ะ
เอ็งอยู่สีอะไรอ่ะ
ข้าอยู่สีน้ำเงิน
ไหนใส่จับให้ดูหน่อย
อ้าวเองไม่เชื่อข้าเหรอวะ
ไหน
ข้าไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในนั้นบ่อยจะตาย
ไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้าอยู่สีน้ำเงิน
โอเคไปเดี๋ยวข้าไปส่ง
แป๊บหนึ่งข้าถอดชุดก่อน ข้าว่างข้าไม่มีอะไรทำ
แล้วไปทำอะไรโรงเรียนสีแดงอ่ะ
ข้าจะไปดูมันตีกัน ข้าจะไปดูมวย
ว่าง ว่างเหรอ
ดีว่าไม่รู้จะทำอะไร ไม่เห็นไปตีกันเลยไอโรงเรียนอะไรวะโอยาเทรนนิ่งอ่ะ
เสียงแม่งยัง โอ้ยทำไมเสียงแก่จังอ่ะ
ข้าไม่ได้เสียงแก่ข้าเสียงแตกหนุ่ม
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ15พอเป็นสาวรำวงได้หรือเปล่า
อุ้ย เอาดี
เอ็งรู้จักเสียงข้าเองว่าข้าอายุเท่าไหร่วะ
30 บวก
โอ้โหเองเท่าไหร่เนี่ย
22
โอ้เองก็แก่นะ
แก่ก็เฮียแล้วเอ้ยไม่ใช่มันสีน้ำเงินนี่หว่า
แก่ แก่หงำเหงือกเลย
มึงเหรอ
มึงสิ
มึงอ่ะ
มึงอะไรมึงไปตีกับกูเปล่าไปไอ้ที่อินอะไอ้โรงเรียนกระจอกอะ
โอ้เสียงมันยังแก่อ่ะป้า
กูป้าเฮียอะไรกูอายุ20ไอ้สัตว์
เสียงมันอย่างห้าวอ่ะป้า เสียงมันป้าข้างบ้านเลย
กูเป็นป้าป้าข้างบ้านมึงอะ
เอาดี
เออ ป้าแอดปะล่ะ
แอบดูกูทุกวันเลยปะเนี่ย
อะไรนะ
ป้าข้างบ้านมึงแอบดูกูทุกวันเลยปะเนี่ย
แอบดูเฮียอะไรมีเฮียอะไรให้ดูกระดอก็เล็ก
ไหนมันตีกันตรงไหนวะ
นั่นไงมันตีอยู่น่ะ ไอ้เฮียไม่ได้ใส่ชุดกูไม่มีเกราะกูไปเปลี่ยนชุดก่อน
ตาไปไหน ตาไปไหน
มันมามันมา
มาไหนยังไม่ได้ใส่ชุดเลยจะมาเดินเล่น
ตาไปไหน
มาเดินเล่นดีกว่า
ถอดเหรอมันถอดหรือเปล่ามันถอดหรือเปล่า
ไม่ถอดไม่เบียวด้วย
ยังไม่ใส่เลย
ไม่เบียวเลยพี่สภาพนิดเดียวเนี่ย
ไม่เบียวครับ
แบบแม่ปลุกมาตื่นไปเรียนตอนเช้าอ่ะก่อนจะไปเรียนก็มานั่งเล่น FiveM อ่ะ
ไม่ได้ขยับ
แพ้นายนาย
โคตรหล่อเลย
เขาเลย
ชักปืนเหมือนเฟี้ยวอ่ะ
คุณภาพคุณภาพ
โอ้ย
โมสองมันติดโมสองไม่รู้นะ
ไม่แต่เราเห็นนายบูธไกลมากเลยนายโปรใช่ไหม
เรา ร้านไหนดีร้านไหนดีคิดไม่ออก
มีแต่โปเกมอน เอาไหมล่ะ
เออ อะไรนะจัก
ไปเถอะไปเถอะไม่มีไรไปเถอะไปเถอะ
ไปเหอะไปเหอะแม่งจ้องว่ะมันจ้องจะเล่นเราว่ะเองเอารถคนอื่นมาปะเนี่ย
รถกูนี่แหละ
มึงไปขโมยรถใครมามึงบ้าป่ะไอ้ชาย
กูบอกว่ารถกู
เล่นทำเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใส่ชุดจริงได้ไงอ่ะ
โทษครับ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 
พวกนี้แม่งเบียว FiveM ว่ะไม่ชอบหน้าเลย
มึงเหรอ
มึงสีเหี้ย
โอ้โหแม่งเสียงอย่างแกอะ
เฮ้ยมึงจะว่ากูแก่อีกนานป้าดังๆที่มึงอ่ะหงับเงือกรุ่นปู่รุ่นตากูละ
22เนี่ยนะ
เออ
มึงอะ30กูยังไม่พูดเลย
กู 30กูอะไรกูไม่ได้30กู20ครับ
20ก็เฮียแล้วครับ
อ่ะกู20เนอะ ไหนไหนไหน
เฮ้ยโทษครับ
ไอ้เหี้ยนี่เหลือนไม่อยากยุ่งเลย
เฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับพี่เบรกไม่อยู่ครับ
เรากอดกำแพงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษครับ
เองไม่เห็นมีใครเล่นกันเลยวะ
เออก็มึงกับกูนี่มาเล่นกันเลยตรงนี้เนี่ยมาเอาเปล่า
มาไอสัตว์ กูอ่อนให้กูบอกเลยอันเนี้ยกูอ่อนไอ้เหี้ยกูอ่อนให้เห็นมึงกระจอก
กูให้ อ๋อได้ดิแก้ได้แก้ได้
กูอ่อนให้มึงเฉยๆ เรากลัวจริงก่อนเดี๋ยวกูเอาจริงแล้วเดี๋ยวกูบอก
มาดิมาดิ
มาดิ รอบนี้กูก็ยังไม่เอาจริง
โอเคโอเคถ้ามึงฆ่ากูได้มึงบอกเอาจริงใช่ป่ะกูรู้
<laughs>
คนเหลี่ยมไม่ใช่คนเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยมึงไม่เหงาอ่ะมึงมาเล่นคนเดียวกูมาเล่นคนเดียวกูโคตรเหงาเลย
ก็นิดนึง
แล้วมึงมาเล่นทำไมอ่ะ
แกเบื่อโอ้โดนอีกแล้วเนี่ยเล่นอย่างเนี้ย หัวแข็งกว่าไง
กูทำไม่เป็นกูไม่เคยเล่น FiveM กูเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกกูเห็นมันเลื้อนดี
มึงเลื้อนเหมือนมึงไงเฮียมึงเลื้อน
เออก็กูมาเลื้อนโดยเฉพาะเลยกูไม่ได้จะมาเล่น
โอ้
ถ้ากูอยู่คนเดียวกูไม่กล้าด่าหรอกกูต้องมีพวกเยอะๆกูถึงจะกล้าด่า
ไปดิไปไปไปเดี๋ยวกูพาไปด่าไป
มึงจะไปด่าใครแต่ว่ากูไม่ลงรถนะไอ้เหี้ยถ้ามันลงรถมันด่ามัน
เออโอเคโอเคไปไปไป
ทักฆ่ากู มันฆ่ากูตายแล้วกูด่ามันไม่ทันนะเว้ย
มาคันนี้มาคันนี้ดีกว่าขึ้นมา
กูไปยังไง
ไปอย่างนั้นแหละ
เนี่ยมึง อะไรมึงก็ไม่ต้องคุยกับมึงไอ้เหี้ยมึงเออเลยเนี่ย
เออมึงต้องแบบนี้แหละไอ้เหี้ยเราอยู่ด้วยกันได้
เอาดิมึงด่ามึงด่าเดี๋ยวกูด่าให้
เอ้ยกูด่าว่าอะไร
มึงด่ามาดิอะโหลอะโหลพ่อมึงตายไอ้สัตว์พ่อมึงตาย
โอ้ยมันล็อกประต
พ่อมึงตายหูน้าเหี้ย
พ่อมึงตายไอ้หน้าอี
พ่อมึงสิตายหน้าอีควายฝรั่งเก๊
พ่อมึงอ่ะหน้าเหี้ย หน้าหีพ่อแม่มึงอ่ะ
ควายเหมือนฝรั่ง
พ่อแม่
พิสดาร
ไอ้หน้าอี
มึงอะไรเหี้ยไอ้เหี้ย
ใช้บ้องกัญชาไปแย่หีไอ้หน้า
พ่อมึงไอ้หน้าหนังแปด
ไอ้เหี้ยมันได้รับ
พวกนี้มันเล่น FiveM บ่อยมันเล่นเซิร์ฟนี้บ่อยปากมันเลยเป็นแบบนี้แหละ
ปากเสียนะเราเนี่ย
มึงเล่นบ่อยใช่ไหม
ก็นิดนึงอ่ะ
<laughs> มึงเข้าทุกวันเลยกูดูทรงละ
ก็นิดนึง
เองรู้จักไอ้เสกไหมไอ้เสกอ่ะ
เสกไหนอ่ะ
ไอ้เสกซูซูรันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เองรู้จักมันปะ
รู้ทำไม
โถเองโคตรโม้ไอ้เหี้ยเองไม่รู้หรอก พอดีเองรู้จักไอ้เสกเปล่า
ไม่รู้จัก
แล้วเองชื่ออะไรวะไอ้ตอสเหรอ
ตอนไหนมึง
ชื่อตอสเปล่า
กูชื่อแต๊ด
แปด
ตอแตดตอแตดอ่ะ
มึงเล่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ยกูถามจริง
กูเพิ่งเข้ามาไอ้หน้าหนัง
เออเหมือนกูเลยกูก็เพิ่งเข้ามากูไม่มีอะไรทำ อู้มึงเติมด้วยเหรอเนี่ย
อะไร
มึงก็เติมเก่งเหมือนกันนะ
ก็นิดนึง
ข้าว่าไม่นิดว่ะ
คาวาไปไหนดีกว่าแล้วเอ็งเมาเนื้อปะเนี่ย
ไม่ดูด
ใช่เปล่า
เออกูไม่ดูดเนื้อ
ดูดอะไรดูดดาวเอ้ยคุณเล่น
ไม่ดูดเหม็น
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
ตอดตอดตอดเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เลื้อนไม่อยากยุ่งเลยไอ้สัตว์
รอบสองแล้ว กูชนเขารอบสองแล้วขอพี่เอากล่องซ่อมไหมพี่
มึงเลื้อนเกิน
เอากล่องซ่อมไหมครับ
เอาครับ
มันมอบยังไงยังไงกล่องซ่อมกูมอบกล่องซ่อมให้เขาก่อนกูชนเขาสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
ก็มึงเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ย
มันเบรกไม่อยู่
มึงนี่ก็เลื้อนดีจริงว่ะกูชอบจริงๆ
ไหนวะ
มึงจะมาโรงเรียนนี้ทำไมกูไม่อยากมาโรงเรียนนี้
ทำไมวะ
มันโรงเรียนเราไอ้เหี้ย
อ๋อไปดิไป
สถาบันนี้ ไอ้โรงเรียนไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เดเล่
โรงเรียนอะไรนะ
เดเล่เดเล่
เจ๊
ฮัลโหลไอ
เจ๊นี่หว่า พี่เฉิน
เกนจิเกนจิ
โอ้ไม่เจอนานเลยพี่
เดี๋ยวพี่มามึงน้อง
เจ๊พี่
อันนั้นเด็กข้างไข่มึงเหรอ
ไม่ใช
ปากมัน่แจ๋วว่ามันขึ้นมาด้วยดีข้าอยากฟังมันด่า
ก็ได้อยู่ไปพาไป มึงใส่ช็อปไปหาเล่นมึงใส่ช็อปไปหาเล่นคนดีกว่า
เอาแบบ กูไปเล่นมาแล้วไอ้เหี้ยกูชวนใครไปแม่งไม่มีใครไปเล่นกับกูสักตัวไอ้เหี้ย
ไหนเกนจิกูไปไหนแล้ววะ
ไอ้อ้วน
เกนจิเกนจิน้อง
ครับพี่
แต่พี่หัวม่วงเขาก็ไปเนี่ย
ไปเล่นกับพี่ดีกว่าไปเล่นกับพี่ดีกว่า
ไปดิไปดิพี่
ไอ้เหี้ยเลื้อน ไอ้แป๊บนึงกูใส่ชุดก่อน
อะไรเจ๊
เรียกใครเจวะไม่เรียกมึงเหรอ
ขึ้นมาน้อง เฮ้ยใครแม่งเบิกรถอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยกูอยากนั่งหลัง
พี่ครับทับคอผมพี่
เฮ้ยกูอยากนั่งท้ายกระบะ
นั่งนั้นแหละที่แต่มันล่วง
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยเล่นเหรอ
เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าอ่ะเอ้ยมันมีคน
มากูพร้อมเฉิดละ
เอาโรงเรียนเราโรงเรียนเรา เฮ้ยเนี่ยข้างหน้ารถใครไม่รู้เนี่ย
ไอ้ที่นี่แม่งเติมเยอะดีว่ะเฮ้ย
ใครอ่ะกูเหรอ
มึงอะแหละ
ไม่น่าเหียนไปไหนแล้ววะ รถกูแม่งอย่างเบาดูดิเลี้ยวทีแม่งจะคว่ำอ่ะ
มึงก็ไปโรงเรียนมันเลย
ก็ไปดิไปดิ
จะไปโรงเรียนไหน
นี่ไงพี่
เน็ตแม่งอย่างว้าบอ่ะ
มึงก็ให้อภัยเขาหน่อยดิเฮียเขาก็อยากเล่นเหมือนกันเอาเขาจะไก่
โอ้โหเน็ตแม่งอย่างกากไอ้เหี้ยมันขโมยเน็ตวัดเล่นไหมเนี่ยน้อง
มึงอย่าไปว่าเขาไอ้เหี้ย
เอาดี
เอ้ยเหี้ย
ลงเหอะไอ้เหี้ยรถพังแล้วมึงลงเหอะลงเหอะเอ้า
เขาไม่ได้ใส่ชุด
ชิบหายแล้วกูใส่
เรียบร้อยพี่
เขาอยู่โรงเรียนเราด้วยไอ้เหี้ยมึงเอาเขากลับไปด้วยมึงเลื้อนอ่ะ
เต็มเหนียวเลย ฮัลโหลครับพี่สะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
ฮัลโหลครับพี่ขอโทษครับ เอาผมให้ของซ่อมผมให้ของซ่อมไอ้เหี้ยกูแม่งบัมก็เต็มเหนียวเลยไอ้เหี้ย
ทำไมรถหายอ่ะ
กดจอช้างเบิกใหม่ครับกดจอช้างอ่ะ กดจอช้างแล้วเบิก
นี่ไงพี่เขาอยู่โรงเรียนเนี่ยพี่เขาอยู่โรงเรียนเราเอาเขาไปเล่นด้วยเลยเนี่ยนั่งสี่ไป
พี่ อยู่โรงเรียนมึงถามเขาอยู่โรงเรียนอะไร
พี่อยู่โรงเรียนเนสเล่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
โรงเรียนเนี่ยไอ้เสื้อฟ้ากระจอกกระจ้อนเนี้ย ใช่ไหมพี่ พี่ไปด้วยกันเปล่า Let's go ขึ้นมาเลย
ไปเลยไปเลย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาจะไปขึ้นมาพี่
พี่ขึ้นมาเลยพี่ไปตีกับโรงเรียนอื่นดีกว่า
กด F ขึ้นนะพี่
กดตัว F กดตัว F
พี่ขึ้นหน้าพี่ขึ้นหน้า
ให้พี่เขาลงไปขึ้นข้างหน้าก่อนดีมึงก็ใจร้อนนะมึงอะ
เออกูวัยรุ่นใจร้อนอ่ะทำไมอ่ะ
เลื้อนไม่พอใจร้อนอีกไอ้เหี้ย
แม่งกูบั๊มสองคนเลยเยี่ยมไม่ใส่ช็อปสองคนเลย
ก็มึงเลื้อนมึงไม่ดูอ่ะมึงไปว่าเขาอีกไอ้เหี้ย
มึงสั่งให้กูด่า
กูสั่งมึงตอนไหนกูยังไม่พูดเหี้ยอะไรเลยกูบอกว่ามึงก็อย่าไปว่าเขาไอ้เหี้ยเขาก็อยากเล่นเหมือนกัน
ใช่เปล่า
เออมึงอ่ะชอบไปด่าเขามั่วซั่วไอ้เหี้ยเนี่ยเลื้อน
<laughs> ไอ้เหี้ยบอกกูเลื้อนเฉยเลย
พี่เฉินพี่เอาเจ๊ที่ไหนมานั่งด้วยเนี่ยพี่
ไม่รู้อ่ะพี่ไปบัมรุ่นมา
มันมาขอตังค์กู10,000กูบอกไม่มีให้มันก็ยังจะไถ่กูอีกพากูไปปล่อยอยู่ป่าไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเนี่ยเอาดิกูให้มึงเล่นสมใจอยากเลยเนี่ย
โอ้มันไม่มีใครสักตัวเลยเนี่ย
เออวิ่งเข้าไปอะแม่งก็มีเองอ่ะ
ไปอินดีกว่าไปอินดีกว่าไอ้เหี้ยโรงเรียนนี่กาก
เออไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ฮัลโหลมึงใส่กางเกงในไหมนะตูดโผล่อ่ะเฮ้ย
กูไม่ใส่กูชอบแบบนี้เซ็ก มัน XD อ่ะ
อืมเซ็กเสื่อมเลยพี่เฉิน
โอ้โหว่าแล้วกลิ่นเหี้ยอะไรลืมเลย
เฮ้ยมันออกมาเต็มเลยควายไม่ใส่ช็อปไอ้เหี้ย เหี้ยโรงเรียนไอติมวอลไอ้สัตว์
ไอติมวอย
กูรู้ว่าเลยน่ะ
กูนึกว่าคนขายไก่ KFC
มึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับกูอยู่เนสเล่
เน็ตเล่
เอ้าแล้วเป็นที่อะไรชาร์จไม่เข้า
นี่ไงพี่เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหพี่เอ้ย กูบอกไปล้วงปืนก่อนไอ้ที่นี่เข้าล้วงไม้ก่อนโอ้โห บอกให้มึงล้วงปืนก่อนน้องไม่ฟังพี่วะ
ไม่ได้ยินมา
เฮ้ยใครยิงวะเจ๊
โทษน้องชายพี่โทษน้องชายพี่ซ้ำไปเจ๊
บูทมันเจ๊
เฮ้ยมึงอยากกระเด้ากัน
เฮ้ยกูบูทไม่เป็นไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่น
ก็นอน ก็นอน
กูอยากเล่นไหนเหี้ยกูมีคอมอ่ะ
เนี่ยครับเจ๊ไม่ได้ถามมีไหมคุณรู้อยู่ว่ามี
แกมึงอ่ะนอน
สวย
นอนได้หน้าแตก
กูเก็บไปห้าเลยว่ะเพื่อน
เล่นไปเล่นไป
เล่นเหี้ยเลยก็ตีกันตาย
ไอ้หน้าเหี้ยนั่นกูจำได้ไอ้สัตว์ยิงกูตอนไม่ใส่ช็อป
เฮ้ยแล้วจะยิงทำไมมึงยิงกูทำไม
นี่ไง เห็นตัวบนพี่ตัวบน
หลังเพื่อนหลังหลัง
แม่งโดน
โดนเลย
โง่ไอ้เหี้ยมันแต่ยิงไม่ดูหลังควายอย่างโง่ไอ้กะหรี่หีเหม็นควาย หีไม่ล้างเล่นเกมล้างหีได้นะไอ้สัตว์กะหรี่
มึงไม่ด่าพี่มึงมั่งอ่ะ
นี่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 
สวยสวย ไปดิ
เองเล่นไปเลยเองเล่นไปเลย
วีโก้ด้วยวีโก้จัดอะวี
กูตายไอ้สัตว์
เปียโด
โง่จัดโง่จัด
ว่าเราแม่งเก็บหมดว่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างรั่วไอ้สัตว์ <laughs> ตายดิเหี้ยรออะไร
กูไอ้เหี้ยกูอยากแต่ว่าไอ้ดอกแล้วอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยที่ด่า